โอ้โหสวยจังเลยลูก โอ้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ NT Life in Italy นะคะคุณอยู่กับมนุษย์สะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสนะคะสำหรับในวันนี้นะคะมนุษย์ก็อยู่ที่งานนะคะเป็นงานในหมู่บ้านของมนุษย์นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็น festa นะคะเป็นอีเวนต์นะคะเกี่ยวกับการจำลองนะคะการใช้ชีวิตนะคะในแบบยุคกลางเนาะก็จะมีการแต่งตัวนะคะในแบบยุค medieval เลยนะคะก็วันนี้นะคะมีกิจกรรมมากมายเลยนะคะส่วนใหญ่แล้วคนที่มาร่วมงานนะคะก็จะสามารถนะคะแต่งตัวนะคะเป็นชุด costume นะคะการใช้ชีวิตในแบบนะคะยุคกลางได้เช่นกันนะคะก็คือมีการนะคะอยู่แบบเป็นเต็นท์นะคะแล้วก็การแบบว่าสู้รบกันนะคะมีอาวุธมีนู่นนี่นั่นนะคะก็แบบในสมัยก่อนเลยนะคะว่าเขาอยู่กันแบบไหนนะคะวันนี้เนี่ยมนุษย์ก็เลยจะพาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวกันนะคะที่ งานนี้นะคะซึ่งในบริเวณงานเนี่ยก็จะมีเป็นแบบว่า street food ด้วยนะก็จะแบบว่ามีเป็น food truck นะคะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นร้านขายของนะคะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้แม่นุชจะพาไปดูนะคะซึ่งบรรยากาศในบริเวณงานนะคะก็เรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยนะคะอยู่ใต้ต้นไม้นะคะนี่เดี๋ยวแม่นุชหันให้ดูนะคะอยู่ใต้ต้นไม้โน้นนี่ นะคะ บริเวณด้านหลังนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมนุษย์จะพาเพื่อนๆนะคะไปชมบรรยากาศกันนะคะส่วนมุมนี้นะคะก็จะเป็นนะคะการเล่านิทานนะคะมีเด็กๆนั่งฟังนิทานเต็มเลยนะมีน้องหมาด้วยเนี่ยเพื่อนๆนะน่ารักจังเลย นะคะ เด็กๆก็ให้ความสนใจกันมากๆเลยนะคะนี่ นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มต่างๆนะแล้วก็ พวกอาหารเป็นแบบว่าฟาสต์ฟู้ดนะคะ เดี๋ยวแม่นุชจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูร้านกันนะคะร้านขายของนะคะซึ่งอยู่ใต้ต้นไม้นะก็แบบว่าสวยงามมากๆเลยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะแล้วผู้คนที่นี่นะให้ความสนใจ กันขนาดไหนนะโอเคตามแม่นุชมาดูเลยดีกว่าค่ะ นี่ เดินมาเป็นบริเวณงานนะคะ ข้างหลังของแม่นุชนะคะเป็น หมอดูนะคะมีหมอดูด้วยนะมีหมอดูไพ่ยิปซีนะเพื่อนๆส่วนนี้ก็จะเป็นร้านขายนะคะเครื่องประดับสวยงาม นะคะ นี่ร้านขายเครื่องประดับนะคะ เยอะแยะเลย นี่ก็อีกหนึ่งร้านนะคะโอเคเดี๋ยวเราเดินให้ครบเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น หมอดูไพ่นะคะไพ่ยิปซี นะคะ คนอิตาลีนะคะก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับการดูหมอเยอะเหมือนกันนะทุกคนนี่เดี๋ยวมนุษย์ให้ดูนะคะนี่ค่ะการแต่งกายจะแบบประมาณนี้นะคะนี่เหมือนสาวคนนี้นี่ นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นแบบว่ายุคเสื้อผ้านะคะ นี่สวยเลยผู้หญิงคนนี้นะคะ น่ารัก นะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เพ้นเฮนน่านะคะเพื่อนๆนี่ ให้ดูบรรยากาศนะคะที่ค่าชุดนะคะประมาณนี้ก็จะแต่งตัวสไตล์ เป็นแบบออกร็อกๆนิดนึงอะเนาะประมาณนี้เอก ส่วนแม่นุชนะคะก็มาแบบชุดธรรมดานะคะไม่ได้ใส่ชุด costume อะไรกับเขานะคะก็ ต้องดูนะคะว่ามีเสื้อผ้าอะไรที่มันแบบว่าออฟทึมๆใหม่ก็จะแบบว่าพรุ่งนี้ถ้าเกิดพรุ่งนี้มาก็จะใส่นะคะมา เดินเที่ยวนะคะนี่ค่ะบรรยากาศ ก็เป็นร้านขายนะคะ ของแกะสลักด้วยไม้นะคะเพื่อนๆนะคะนี่ร้านหนังสือค่ะ นี่ ช่วงนี้นะคะแม่นุชมาเดินเนี่ยก็ประมาณทุ่มกว่าแล้วนะ คนก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วนะ ข้างหน้านี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าจำลองการตีอาวุธนะคะ เป็นการแบบว่า จำลองวิธีการแบบทำมีดนะคะทุบมีดนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าตัวทุบนะคะ นี่เรามาดูกันนิดนึง เขาตีมีดกันยังไง นะคะนี่ประมาณนี้ส่วนนี้ก็เป็นแบบว่าแต่งชุดในยุคกลางเนาะขายขนมปังนะคะ นี่ประมาณนี้ มีเตาด้วยค่ะเตา สมัยแบบ โบราณนะคะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวมนุษย์จะพาไปดูอีกทางหนึ่งนะคะเขาจะ เป็นการแสดงนะคะแล้วก็เป็นการจำลองนะคะว่าในอดีตนั้นนะ ในยุคกลางเนาะเขาแต่งตัวแบบไหนแล้วก็ใช้ชีวิตแบบไหนนะคะนอนเต็นท์นะคะแล้วก็พวก วัสดุอุปกรณ์นะคะมีอะไรบ้างก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยนะ มีวิธีการย่าง เนื้อนะคะย่างเนื้อแบบสมัยก่อนด้วยนะย่างบนแผ่น เหล็กหรือแผ่นสังกะสีนี่แหละไม่รู้ไม่แน่ใจก็ นี่ค่ะเพื่อนๆเขากำลังย่างกันอยู่เลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าจำลองนะคะ มีโต๊ะอาหารด้วยนะข้างในนู้น นี่ก็จะเป็นแบบว่า ย่างนะคะ pork rib นะคะนี่ค่ะเพื่อนๆว้าว ก็จะเป็นแบบว่าจุดเหมือนเตาอั้งโล่บ้านเราอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนิดนึง มีน้องหมาด้วย นี่ก็จะเป็นแบบว่าโต๊ะนะคะตาวล่านะคะ นี่ทำด้วยพวกเครื่องปั้นดินเผานะอันนี้จะเป็นแบบว่า เป็น แก้วน้ำนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะทำด้วย ไม้ไผ่เนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ ตรงนี้นะคะก็เป็นเต็นท์นะคะไว้นอนเนาะเดี๋ยวเราขอเปิดข้างในนิดนึงนะว่ามีใครอยู่ไหม เจ๊เดียวโอ้ยไปที่เก็บของเขานะ เอโคนี่อย่างนี้ก็จะเป็นแบบว่าเต็นท์นอนนะ นี่ ที่นอนเนี่ยให้มาดูหน่อยนี่นะคะมืดๆก็จะมีแบบว่า เป็นผืนแบบวัวเขาเรียกว่าอะไรล่ะพวกหนังวัวอะไรพวกนี้ปูพื้นนะ นี่ อันนี้ก็เป็นอาวุธนะคะทุกคนนี่ค่ะอาวุธในสมัยก่อนเขาใช้อาวุธประมาณนี้เนาะเป็นเหมือนโล่บังนะ บรรยากาศช่วงนี้ดีมากๆเลยค่ะทุกคนนี่เดี๋ยวเรามาดูทางนี้กันดีกว่าว่าเขา กำลังทำอะไรกันอยู่นะคะ สาธิตอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเนี่ย นี่โอเค อุ้ยมีขวานด้วยค่ะทุกคน นี่ขวานสมัยโบราณเนาะดำเป็นไม้นะคะ นี่ แล้วก็ข้างล่างนี้นะคะที่เป็นสีเขียวสีแดงนี่นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าตัวบังนะคะโล่บัง นะคะ เครื่องดนตรีนะคะทุกคน
Veniva tirata in altri modi. Basta, appunto, la musica tradizionale era per lo più.
ผู้หญิงนะคะก็มีแบบว่าเป็นร้อยปักเย็บปักถักร้อยด้วยนะคะทุกคนนี่ค่ะ ก็จะจำลองวิธีการ ปักนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแบบว่าที่ประดิษฐ์ของเล่นนะ แม่นุชคิดว่า จำลองการใช้ชีวิตนะคะก็นะคะนั่ง ผิงไฟนะคะถ้าเกิดว่ามีความหนาวเหน็บนะคะก็จะ นั่งล้อมรอบไฟกันประมาณนี้นะคะ โดยรวมนะคะก็ประมาณนี้นะคะแม่นุชก็พาทุกคนนะคะมาเดินดูนะคะงานกิจกรรมนะคะช่วง weekend นี้นะคะของที่เมืองเมสเตรของแม่นุชนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะอยู่ที่เมืองของตัวเองนะคะแล้วก็มีกิจกรรมอะไรนะคะในช่วงนี้ก็ เขียนนะคะมาเล่าสู่กันฟังได้เนาะว่าเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนมากันนะคะเรามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจแถวบ้านเพื่อนๆนะก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะคะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะมนุษย์ก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง NT Life in Italy ให้มนุษย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ส่วนเพื่อนคนไหนมีคำถามที่อยากจะถามเกี่ยวกับอิตาลีนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามแม่นุชกันเข้ามาได้นะคะ ทุกช่องทางเลยล่ะค่ะ ส่วนวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ